ก็กราบสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ วันนี้ก็ บ้านบ่าวเอ็มมีงานพี่น้อง หากบ้านแต่บ้านเช่าบ้านทางประเทศไทยพี่น้องมาทำงานพี่ก็ เป็น งานสู่ขอน้องสาวเนาะพี่น้องเพิ่น ทางเจ้าบ่าวมาสู่ขอ แบบว่าคล้ายๆว่าฝากสู้เนาะพี่น้อง ก็คืออาจจะมีงานเล็กๆก็เนาะทำในเมื่อบ้านอยากสิแต่งงานเพิ่นว่า อันนี้นะเฮาเบิ่งคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี้ เจ้าสาวใส่เสื้อสีขาวนี่แล้วก็เจ้าบ่าวสีเทาเนาะ ก็เป็นงานแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาสู่ขอมาฝากสู้ กับบ้านอยากสิแต่งเนาะก็สิมีอาทิผายผูกแขนผูกข้อมงข้อมือแบบเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ ก็สิดูวุ่นๆแหน่เสียงดังแหน่ บ่มีโอกาสก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ญาติทั้งฝ่ายชายเนาะพี่น้องเนาะก็สิหลายแหน่ อันนี้ก็ <laughs> อ้ายใหญ่เด้นี่นั่งอยู่กลาง เอาเบิ่งญาติทางฝ่ายหญิงบัดนี้ ญาติทางฝ่ายหญิงเอานี่สิ ทางบ่าวเอ็มนี่ล่ะ ญาติทางบ่าวเอ็มเนาะ ก็สิ ติ๊งต้องหน่อยนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นนี่เพิ่นฮู้เพิ่นบ่ฮู้เลยว่าบ่าวเอ็มถ่ายคลิปนี่ <laughs> เพิ่นคิดว่าเอ็มถ่ายแบบถ่ายรูปนะ เพิ่นสิยังเล่นอยู่เด้
บ่ข้อยถ่ายวิดีโอข้อยสิลง YouTube นะ
นี่นะ เรื่องขี้เล่นนี่บ่ต้องห่วงเนาะ อันนี้คือน้องสาวพี่น้องหลานในเสื้อขาวนี่ยกเบียร์โอ้เพิ่นยกเบียร์โซดิ สบายเพิ่นว่า ขี้ดื้อน้อยๆหนึ่งเนาะญาติทางฝ่ายชายนี่เฮ้ยญาติทางฝ่ายหญิงนี่ ญาติทางฝ่ายชายเพิ่นยังเรียบร้อยอยู่เด้ผู้ อันนี้ก็เจ้าสาวเพิ่นใส่ชุดขาวนี่โอ้ยิ้มเปิ้นเลยเพิ่นดีใจ ได้ลงจากคานแล้วเนาะเพิ่นว่า <laughs> ดีใจนำเนาะก็ ขอให้ ฮักกัน ตลอดไปนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขในชีวิตคู่ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ นี่เอามาถ่ายก็สิวุ่นๆเนาะอันนี้ก็ปลาเผาพี่น้องคันบ่ดำสิเบิ่นว่าปลาเผาเด้ อันนี้เผาของแท้เลย ก็สิมีเหล้าเบียร์เนาะ ต่างๆมื้อนี้ก็สิจัดงานถือว่าเป็นพิเศษแน่ นอกงานแต่งนะ ก็สิคึกคักแน่มื้อนี้ก็แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เอ็มก็ <laughs> สิกลายเป็นคนขี้เมาเลยพี่น้อง รู้สึกว่าสิกินเบียร์ดูเป็นพิเศษ นี่ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่บ๊ายบาย